ปราง กัญญ์ณรัณเปิดใจครั้งแรกรู้สึกยังไงหลังโต้งทูพีเปิดตัวคบพลอย เฌอมาลย์ต้องบอกเลยว่าหลังหนุ่มโต้งทูพีได้เปิดตัวคบกับสาวพลอยเฌอมาลย์นั้น ก็ดูโลกนี้จะเป็นสีชมพูไปซะหมดเพราะตั้งแต่เปิดตัวคบกันก็ตัวติดกันหนึบไปไหนไปด้วยกันตลอด จนแฟนคลับอดชื่นชมไม่ได้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปรางมาร่วมงานเปิดแคมเปญ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสาม ณ ลานเซ็นทรัลคอร์ทชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เธอได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจแต่เธอไม่ได้เป็นอะไร และแสดงความยินดีกับอดีตแฟนหนุ่มไปแล้วเรื่องรักครั้งใหม่และรู้สึกโล่งที่ได้พอ หลายคนห่วงความรู้สึกของปรางขอบคุณมากๆเลยค่ะจริงๆเข้าใจได้ว่าทำไมปรางร้องเพลงคนก็มาคอมเมนต์หัวใจให้เยอะมากๆเป็นพิเศษตอนแรกก็เอ๊ะหรือเราร้องเพลงเพราะมาก แต่ก็คือเข้าใจแล้วขอบคุณมากๆแต่คือจะบอกว่าสภาพจิตใจปรางไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะโอเคมากๆเราเข้าใจได้ว่าเขาให้กำลังใจด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาเป็นห่วงเราจริงๆจะให้เราออกมาบอกว่าหนูไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องมาให้กำลังใจมันก็ดูแปลกๆเขาก็หวังดีกับเรา มันยากไหมกับการที่เราอวยพรแฟนเก่าที่เขามีแฟนใหม่แล้วหลายคนทำไม่ได้ หนูทำได้ค่ะด้วยความที่ปรางกับโต้งเราชัดเจนในความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนตั้งแต่เราจบความสัมพันธ์ กันมาเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดเราให้ระยะห่างกันที่ถูกต้องให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใดๆก็คือยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอย เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนก่อนมันดีใจความรู้สึกเหมือนเราได้เห็นเพื่อนมีความสุข เราก็จะมีความสุขไปเองโดยที่เราอาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกขนาดนั้นว่าเราดีใจกับเขามาก เพราะเราก็อยากจะให้สเปซกับ chapter ใหม่ของเขาด้วยปรางไม่ได้อยากถูกโยงเลย แต่สุดท้ายก็ถูกโยงอยู่ดี